คุณเมย์ครับแหวนนี้เป็นของใครเอ่ย แหวนนี้เป็นของใครครับ ของคุณเมย์ใช่ไหมไหนชี้หน่อยซิว่าแสดงความเป็นเจ้าของ
เจ้าบ่าวครับถือแหวนประมาณนี้ครับเจ้าสาวครับชี้
ชี้แหวนหน่อยครับ
แหวนชี้แหวน
ชี้ที่แหวนฮะ
มองกล้องนะครับมองกล้องนะครับผมนะครับ
นี่ของฉันนะครับ
เป็นพิธี
หนึ่ง
เพราะฉะนั้นแล้ว
หมั้นนะครับ
สองสาม
ใครก็จะเอาไปไม่ได้
เจ้าบ่าวมองกล้องครับผมนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ โอเค
อ่ะเรียบร้อยนะครับค่อยๆบรรจงสวมแหวนให้กับทางเจ้าสาวครับ ใช้มือไหนฮะ
อันนี้เป็นพิธีหมั้นนะครับ
นิ้วนางข้างซ้ายเขาสวมให้ฉัน
เจ้าสาวครับ ยื่นมือยื่นมือยื่นมือ
บิดมือลงมานิดนึง
บิดข้อมือมาหากล้องหน่อยครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
วันนี้ไม่ต้องห่วงครับเล็บเจ้าสาวสวยงามพราวแพรว
เดี๋ยวเจ้าบ่าวครับไว้ก่อนครับมองกล้องก่อนนะครับมองกล้องครับมองกล้องครับมองกล้องนี้นะครับผมนะครับ
ค่อยๆบรรจงสวมนะครับ
แป๊บนึงนะครับ
อย่างช้าๆครับ
แป๊บนึงนะครับผมแป๊บนึงนะครับ โอเคครับผมนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม มองหน้ากันให้หน่อยได้ไหมครับผม